เธอให้ผมซบที่ไหลถ้าวันหนึ่งแม้เธอไม่อยู่แล้วผมนั้นจะไปซบที่ใคร
ตอนเล่นไม่โดนตอนนั่งนิ่งๆโดนเนี่ยแหละยังก็เป็นอย่างนี้แหละ ห้ามนั่งเอ้ยห้ามนั่งนิ่ง หนูอยากนิ่งๆบ้างอ่ะพี่ ขยับตลอดเวลาก็ไม่ไหวตอนนี้หนูกำลังขยับขยับอยู่ PSY สวัสดีครับ เฮ้ยมันพังได้ไงอ่ะ ช่วยด้วยหนูขี้เกียจอะไรอ่ะ พี่รันสวัสดีฮะ นี่เธอ พี่เก่งสวัสดีครับ ถ้าเตะผิดต้องขอโทษด้วยนะครับ Hello Devil Follow me โอเค ผ่านมาได้1 ชั่วโมงแล้วสู้ๆ อ้าว อยากเป็นแอดมินช่วยละ ช่วยเตะ จริงอะ เดี๋ยวหนูตั้งให้ก็ได้ หนูดูก่อนนะว่าหนูจะลบใครออกดี คนนี้ คนนี้คือใครวะ หนูไม่รู้หนูลบออกมั่วซั่วแล้วเนี่ย ไหนให้หนูจะตั้งเป็นแอดมินให้ โอเค เรียบร้อยจ้า พี่นิววันดีค่ะ โอ้ my god ช่วงนี้อะไรเยอะจัง เอาออกเลย เอาไว้แค่คนรู้จักพอ อือหือ เพราะว่าแอดมินเยอะมาก พี่เซฮายหวัดดีค่ะ อืมอืม หึ แป๊บนึงนะ อือหือ พี่บอยสวัสดีครับ พี่ฮิมขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ เสีย อันนี้คืออะไรนะโซจูเหรอ อันนี้ใช่ไหมโอเคเอ้ยเสีย How are you today? Thank you so much.
ตั้งตัว <laughs> หนูคิดว่ามันอันเนี้ยพี่จุ๊บจุ๊บ เย้ นี่ก็จะเป็นดื่มแรกนะคะ CR พี่วัดสวัสดีครับ วันช็อต thank you พี่ชนมมาแล้วไม่ทักเลย ไม่อยากทักอ่ะทำไมเหรอ CR thank you พี่มีอะไรให้หนูติดตามกลับเหรอพี่ดี ทำไมหนูต้องติดตามพี่กลับเหรอ หนูขอหนึ่งเหตุผลได้ไหม CR thank you so much เธอไปดูเอาจอเราหน่อย CR thank you เลื่อยเล่นโปร ที่ตั้งเลยเลื่อย พี่ทีสวัสดีครับ